พ่อบ้านแม่บ้านท่านไหนที่กำลังหารถใช้ในครอบครัวอยู่คล่องตัวแล้วก็ในเรื่องของสมรรถนะดีๆนะจัดคันนี้ไปได้เลยครับกับตัวของ Honda City 1.5 SV Plus ได้ปี สองพันสิบแปด ด้วยนะครับอ่ามาชมนี้นะครับบอกได้เลยว่าขับสนุกนะและภายในของ Honda เขาเนี่ยใครที่ชื่นชอบรายละเอียดเรื่องของแบบ detail ต่างๆความสวยงาม Honda เขาก็ไม่ได้เป็นรองใครนะครับผมขนาดกระทัดรัดแบบนี้แต่จี๊ดจ๊าดนะแล้วก็อุปกรณ์ฟังก์ชันต่างๆก็จัดมาให้ครบๆในภายนอกสวยเลยนะคันนี้นะครับโดยรวมนะครับล้อนี่จัด two-tone ใส่รายละเอียดมาให้เต็มๆเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านข้างก็มาครบอุปกรณ์ต่างๆตัวนี้ได้มือเปิดตัวโครเมียมด้วยนะครับสวยเลยป้าเดี๋ยวผมพาไปชมด้านในนะเป็นไงบ้างไปดูกันครับป่ะอ่านี่คุณผู้ชมดูด้านในสิพากันเข้ามาแล้วสวยงามนะครับให้มาครบจัดเต็มจริงๆข้างนอกเล็กภายในไม่เล็กนะกว้างขวางนะครับนั่งสบายเบาะสีดำนะครับเบาะหนังด้วยแล้วสะอาดสะอาดนะครับแล้วก็ด้านบนก็แบบสวยสะอาดพร้อมใช้เป็นรถอีกหนึ่งคันที่น่าขับน่าใช้มากๆนะครับใครที่มองหารถที่มีความคล่องตัวสูงจัดคันนี้ไปรับรองไม่ผิดหวังด้านหน้าก็สวยงามนะครับผมพวงมาลัยตัวนี้จัด multifunction ให้ paddle shift ตัวนี้มีให้ครบๆเลยนะครับมีสเปคสูงมาให้เลยนะครับปรับด้านซ้ายควบคุมการทำงานนะครับแล้วก็ด้านขวาก็เรียกดูข้อมูลต่างๆหน้าจอต่างๆสวยงามนะครับเรียงมาให้ดูดีเลยทีเดียวแล้วก็ส่วนของตรงกลางเป็นหน้าจอสัมผัสแล้วแอร์ตัวนี้เป็นระบบดิจิตอลมาให้ครบเลยนะครับนี่ตัวนี้สามารถกดได้จากสัมผัสที่หน้าจอด้วยเป็นระบบแบบสัมผัสหมดเลยคุณผู้ชมถือว่าแบบฟังก์ชันมาให้แบบใหม่ๆสวยๆล้ำๆเลยนะครับหัวเกียร์สภาพดีนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านข้างตรงนี้ก็สภาพสวยไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขูดรอยขีดเลยนะครับอ่ะใครที่กำลังมองหารุ่นนี้อยู่สเปคแบบนี้ผมว่าช้าไม่ได้แล้วล่ะเดี๋ยวเราไปฟังราคาไปดูราคากันดีกว่านะครับว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่มีติดบ้านไว้สักคันหนึ่งไป สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับกับคันนี้นะได้รถปี สองพันสิบแปด ด้วยนะครับในตัวของเรทผ่อนนะก็อยู่แค่ประมาณ หกพัน ปลายๆถึง เจ็ดพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะครับแล้วแต่ตัวของเครดิตของลูกค้านะลองโทรมาสอบถามว่าได้นะครับว่าลูกค้าอยากใช้เงินออกรถเท่าไหร่หรือว่าลูกค้าอยากจะมีงบผ่อนประมาณเท่าไหร่นะครับลองทักกันมานะของเราโตโต้คาร์ยังมีรถให้คุณเลือกอีกหลายคันเลยทีเดียวครับติดต่อมาได้ครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด และ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด มีน้องๆคอยรับสายกันอยู่นะครับทักกันมาได้นะแอดไลน์อะไรได้เลยนะครับวันนี้สวัสดีครับ